สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับ วันนี้นะครับผมจะเอาปากกาควงที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วเนี่ย โดยจะคัดเลือกมาทั้งหมด สิบ แบบมาจัดอันดับให้ดูกันว่าแบบไหนควงดีกว่ากันควงดีน้อยกว่ากันนะครับ ซึ่งบอกกันว่าทั้งหมดคือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ โอเคสำหรับปากกาควงที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ผมได้คัดเลือกทั้งหมด สิบ อันดับด้วยกันนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยถ้าเรียงจริงๆไม่ถึง สิบ อันดับหรอกครับ เพราะว่าจะมี สามสี่ ด้ามที่เรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วก็การควงเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่ความชอบความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันดับแรกเลย Life Color นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นปากกาที่เราทำขึ้นมาเองด้วย Life Color สอง ด้ามแล้วก็ Airfit นะครับ ข้อดีของตัวนี้เนี่ยที่ผมชอบเลยก็คือเราสามารถเลือกสีเองได้เราอาจจะใช้ Life Color สองฝั่งเนี่ยครับ คนละสี แล้วก็ตัวกลางเนี่ย เราก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับ บวกกับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างมาก ก็เลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีความยาวประมาณ ยี่สิบสอง เซนนะครับ ก็ถือว่าควงเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตัวนี้กัน อ่า น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูอันดับที่สอง สาม สี่ เลยนะครับ เนื่องจาก สาม อันดับนี้เนี่ย ผมให้เรียกว่าเท่าเท่ากันไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เรียงลำดับตามความชอบแทนนะครับ โอเค อันดับที่สองเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างคล้าย Life Color พอสมควรนะครับ ก็มีทั้งเรียกว่าเป็นปลอกเหล็ก แล้วก็ตัวด้ามมีกริบยางใสนะครับ ตัวนี้เนี่ยความยืดหยุ่นนะครับใกล้เคียงกับ Life Color เลยอาจจะน้อยกว่านิดนึง ส่วนความยาวเนี่ยเท่ากับ Life Color เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตัวนี้กัน อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กรัมครับ ก็จะหนักกว่า Life Color ขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ก็ทำให้มีแรงเหวี่ยงมากขึ้น ตัวนี้ก็จะเหวี่ยงได้สนุกหน่อยสำหรับคนที่ชอบปากกาหนักๆนะครับ ส่วน Life Color เนี่ยจะอยู่ในกึ่ง balance ไม่เบาแล้วก็ไม่ได้หนักมากเกินไปนะครับ มาอันดับที่สามกับสี่ครับ เราจะเห็นว่าหน้าตาคล้ายๆกันเลยครับ แล้วก็มี balance ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อาจจะต่างไปด้วยน้ำหนักเล็กน้อยนะครับ โดยอันดับที่สามเนี่ยผมยกให้กับด้ามสีดำตัวนี้นะครับ สาเหตุเนื่องจากผมรู้สึกว่ามันมีความแน่นกว่าในตัวด้าม แล้วก็การยืดหยุ่นก็ถือว่าได้เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นฟิตนะครับ แล้วก็ balance เนี่ยโอเคเลย อ่าส่วนตัวสีขาวเนี่ยครับจะเสียคะแนนไปในเรื่องของ fitting ตัวปากกานะครับ ตัวปากกาเนี่ยถ้าเราดันนะครับประกอบให้ดีแล้วเนี่ยเวลาควงไปสักพักหนึ่งมันจะมีความหลวม นะครับ เล็กน้อย ซึ่งเวลาควงเนี่ยมันจะรู้สึกความแบบเหมือนมีอะไรขยับอยู่ด้านในนะครับ ผมก็เลยหักคะแนนตรงนี้ไป แต่เรื่องของ balance การควงหรือว่าความยืดหยุ่นเนี่ย สองด้ามนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็อาจจะเลือกตามความชอบเอา โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักด้ามสีดำกัน อ่ะ สีดำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ แล้วก็ สีขาวน่าจะหนักกว่า โอเค สีขาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ ก็ ส่วนของความยาวเนี่ย สีด้ามแรกเนี่ยครับ เท่ากันหมดเลยนะครับ Life Color แล้วก็อีก สาม ด้าม ผมไม่ได้จำชื่อรุ่นทั้งหมดนะครับ ก็ใครที่ อยากดูรีวิวแยกแต่ละตัวเนี่ย ก็เข้าไปดูได้เลย เพราะว่าทั้ง สิบ ด้ามเนี่ยครับ เรามีรีวิวแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น ด้ามนี้ นะครับ ด้ามนี้เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ไม่หนักเกินไป แล้วก็ไม่เบาเกินไป ความยืดหยุ่นโอเคเลยนะครับ แล้วก็ balance เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อาจจะมีในเรื่องของ ตัววัสดุนิดหนึ่ง นะครับ ตรงที่ตัววัสดุหัวท้ายเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นเหล็ก เป็นเหมือนแบบก้อนยางก้อนพลาสติก นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามีผลอะไรก็ มีผลต่อความสวยมากกว่าครับ แต่ในเรื่องการควงเนี่ยผมก็ยังยกว่าโอเคอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันก่อน อ่า ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะครับ ก็ ผมก็คงจัดอันดับตามความชอบประมาณ สี่ห้า รุ่นแรกนะครับ จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โอเค ต่อมา ห้า รุ่นหลังเนี่ยจะเริ่มต่างแล้วนะครับ โอเค สำหรับตัวนี้ครับ ความยืดหยุ่นจะน้อยลงนะครับ balance ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนประมาณนี้นะครับ จะสั้นกว่า ห้า อันดับแรกที่เรารีวิวไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกัน อ่ะ ตัวนี้น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กรัมนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายอีกทีนึงว่าสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันเป็นจุดเด่นบ้างนะครับ ต่อมาครับ ด้ามที่เจ็ด ตัวนี้เนี่ยจริงๆน้ำหนักถือว่าโอเคนะครับ balance เนี่ยถือว่าดีเพียงแต่ว่าด้ามเนี่ยครับ ค่อนข้าง แข็งนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีความยืดหยุ่น ผมรู้สึกว่ามันทำให้ ดีดยากแล้วก็ด้ามค่อนข้างลื่นนะครับ ทำให้ไม่ค่อยหนึบมือเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็โอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักด้ามนี้กัน ยี่สิบสาม กรัมนะครับ ต่อมาอันดับที่แปดครับ อ่า ด้ามนี้ที่อยู่อันดับท้ายๆเลย เนื่องจากความสั้นครับ ค่อนข้างสั้นพอสมควรนะครับ บางท่าเนี่ย เวลาเราเล่นไปอาจจะแบบจับช่วงปลายๆเลยนะครับ แต่ก็ถามว่า balance เนี่ยผมว่าไม่ดีเท่าก่อนๆแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังสามารถควงเล่นได้นะครับอาจจะเบาเล็กน้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันอ่าน้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบกรัมโอเคต่อมาอันดับที่เก้าและสิบอ่าสองด้ามนี้เนี่ยจริงๆมี น้ำหนักมี balance ที่เรียกว่าค่อนข้างเหมือนกันเลยนะครับ ตัวด้ามเนี่ยครับก็จะเป็นด้ามแข็งๆไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรนะครับแล้วก็มีความลื่นๆนิดนึงนะครับเวลาควงเนี่ยอาจจะบางท่าอาจจะมีลื่นๆได้นะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยตัวสีฟ้าจะเบากว่าเล็กน้อยนะครับเวลาควงเนี่ยอาจจะปลิวได้บ้างในบางท่านะครับ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้แต่ balance เนี่ยโอเคแล้วก็ความยาวเนี่ยครับก็ ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนนะครับใกล้ๆกับตัวห้าตัวแรกที่เรารีวิวไปเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักสีดำกัน สิบเจ็ดกรัมนะครับอ่าประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เท่ากับตัว Life Color เลยนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเบาลงนิดนึง อ่าอันนี้ก็อยู่ที่สิบสามกรัมเลยนะครับ โอเค ก็ ส่วนมากเนี่ยจะได้เห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยครับผมรีวิวใกล้เคียงกันมากเลยเนื่องจากปากกาควงถ้าเราไม่ได้มองเรื่องความสวยงามเป็นหลักเนี่ย ผมว่างานสำเร็จรูปที่เป็นของจีนเนี่ยครับ เขาทำมา balance ค่อนข้างโอเคแล้วก็ ความยาวเนี่ยถือว่าโอเคเลยจะมี ต่างก็คือตัวนี้ตัว หัวสีเขียวที่สั้นหน่อยนะครับโอเคดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาจัดกลุ่มให้ดูกันสำหรับห้าด้ามแรกนะครับผมจัดอยู่ในกลุ่มคนที่ชอบปากกา เรียกว่าไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับแล้วก็ทั้งห้าด้ามเนี่ยด้ามค่อนข้างอ้วนกำลังดีเลยนะครับทำให้จับควงได้ถนัดความยาวก็อยู่ในเกณฑ์ยี่สิบสองเซนแต่ถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆนะครับส่วนตัวผมจะชอบ สองด้ามแรกหนึ่งกับสองเนื่องจากควงไปแล้วรู้สึกถึงความคงทนมากกว่าครับการประกอบต่างๆเนี่ยแน่นกว่านั่นเองแล้วก็อันที่หนึ่งเนี่ยคือเราสามารถ ทำ fitting เองได้ทำให้แน่นได้ทำให้หลวมได้เปลี่ยนสีได้นะครับ โอเคต่อมาครับ ห้าอันดับสุดท้ายนะครับก็จะมี สองด้ามอันดับที่หกกับเจ็ดเนี่ยถือว่า balance ดีนะครับแต่ว่าความยืดหยุ่นเนี่ยจะลดลงไปแล้วก็ตัวด้ามเนี่ยครับจะค่อนข้างลื่น ส่วนอันดับที่แปดนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักโอเคแต่ว่าด้ามสั้นนะครับเผื่อใครมือเล็กเนี่ยก็อาจจะต้องดูเป็นปากกาด้ามสั้นๆมาลองฝึกเล่นได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ที่สำคัญคือราคาไม่แพงมากนะครับ โอเคแล้วก็สองอันดับสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นปากกาที่ อยู่ในเกณฑ์น้ำหนัก เบานะครับแต่ก็ไม่ได้เบามากเกินไปก็กำลังดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวด้ามเนี่ย ก็จะมีลวดลายแล้วก็มีความลื่นๆนิดนึง นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต่อให้น้ำหนักเท่ากับ Light Color นะครับแต่ว่า balance เนี่ยตัวแรงเหวี่ยงเนี่ยครับจะน้อยกว่านั่นเองอาจจะเป็นเพราะว่าหนักอยู่ที่ตัวด้ามด้วยนะครับตัวหัวท้ายแรงเหวี่ยงก็เลยน้อยลงก็เลยจัดให้ดู ท้ายสุดเลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสิบอันดับปากกานะครับก็ ลองเลือกดูนะครับถ้าใครที่จะเลือกเนี่ยอย่างแรกเลยผมว่าลองดูที่ความชอบก่อนชอบแนวไหนสีอะไรแบบไหนนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกว่า ในหลายๆรุ่นเนี่ยความแตกต่างกันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับก็ลองตัดสินใจเลือกกันดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ